Good morning เกือบจะ afternoon แล้วทุกคนนะครับ ก็ตื่นแล้วครับตอนนี้ รู้สึกจะประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่มีหลายอย่างที่ต้องทำอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปถ่ายละครด้วยวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องมีประชุมด้วยนะครับ คงต้องลุกแล้วล่ะ เมื่อคืนนั้นกินดึกไปหน่อยเลยต้องนอนดึกเลย ก็เดี๋ยวยังไงตื่นดีๆ อาบน้ำกินข้าวอะไรแล้วเดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ